เป้าหมายสูงสุดเลยก็คือโรงงานในประเทศไทยที่มีเป็นหมื่นๆโรงได้รับการยกระดับ
เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 ที่สำนักงานใหญ่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EECi อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรม NSTDA Meet the Press นำคณะสื่อมวลชนไปพบปะพูดคุยกับนักวิจัยเกี่ยวกับ Industry 4.0 Platform แพลตฟอร์มบริการที่พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการภาคการผลิตหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ในการเพิ่มประสิทธิภาพและปรับปรุงกระบวนการผลิตสินค้าให้สอดคล้องกับมาตรฐานด้านต่างๆ เพื่อยกระดับโรงงานสู่การเป็นอุตสาหกรรม 4.0
ภายในแพลตฟอร์มอันนี้นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยหลาย ๆ งานในสวทช เราบูรณาการงานต่าง ๆ ให้อยู่ใน Industry 4.0 Platform เพื่อที่ทางผู้ประกอบการจะได้เข้าถึงบริการของสวทช ได้ง่าย การทำงานของแพลตฟอร์มจะเป็นส่วนช่วยยกระดับโรงงาน ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ยคือโรงงานในประเทศไทยได้รับการยกระดับไปในจุดที่มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้น ได้กำไรลดต้นทุนอะไรต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือโรงงานในประเทศไทยที่มีเป็นหมื่นๆโรงได้รับการยกระดับ
โดย Industry 4.0 Platform จะเป็นศูนย์รวมบริการแบบครบวงจร ตั้งแต่บริการตรวจประเมินระดับความพร้อมของโรงงาน ด้วยดัชนีชี้วัด Thailand i4 Index บริการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร บริการให้คำปรึกษาด้านเทคนิค ด้านการลงทุนและสิทธิประโยชน์ ตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับผู้ประกอบการ
เป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้โรงงานเนี่ย PDCA Plan Do Check Act ก็คือวางแผนปฏิบัติตรวจสอบ แล้วก็กลับไปพัฒนาต่อไป อันนี้เนี่ยเราจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยส่งเสริมในจุดนี้ครับ
ในกิจกรรมครั้งนี้ คณะสื่อมวลชนยังได้เยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืน หรือ SMC ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการภายใต้ Industry 4.0 Platform ตั้งอยู่ในพื้นที่ EECi มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายสำหรับการสาธิตและทดสอบ พร้อมถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการนำไปประยุกต์ใช้งานตามความต้องการในภาคการผลิตของตนเองได้ เช่น แพลตฟอร์ม IDA แพลตฟอร์มการเชื่อมโยงข้อมูลระบบภายในโรงงานผ่านเซ็นเซอร์และ IoT รวมถึงกระบวนการผลิตซึ่งทำงานโดยหุ่นยนต์อุตสาหกรรมประเภทต่างๆ
อันนี้เป็นชุด process การผลิตนะครับ เป็นชุดระบบควบคุมอัตโนมัติในงานอุตสาหกรรม และ IIoT นะครับ เป็นเหมือนตัวอย่างโรงงานที่เราย่อส่วนลงมาเพื่อประกอบชิ้นส่วนสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมระบบการผลิต ก็จะมีโมดูลแต่ละโมดูลที่ประกอบกัน จนมาถึงเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรม robot นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้อัปเกรด เอาไปเป็นพื้นฐานให้โรงงานพัฒนาสู่ Industry 4.0 ครับผม
ศูนย์แห่งนี้นะครับจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับการปรับปรุงกระบวนการผลิตของโรงงานนะครับเพื่อช่วยโรงงานในการยกระดับไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 โดยในศูนย์แห่งนี้นะครับมีบริการตั้งแต่เรื่องของการประเมิน การให้คำปรึกษาจะมีผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยหลายสาขาในการที่จะให้คำปรึกษาทำแผนการลงทุนทำ transformation roadmap ให้กับโรงงานของท่าน นอกจากเรื่องของเทคนิคแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ภาครัฐ หรือสิทธิประโยชน์เรื่องเงินลงทุนต่างๆเนี่ยที่จะแนะนำให้กับผู้ประกอบการก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยราบรื่น แล้วก็มีความมั่นใจในการลงทุนสู่อุตสาหกรรม 4.0 ครับ
สำหรับ Industry 4.0 Platform นับเป็นหนึ่งใน NSTDA Core Business ของ สวทช ที่มุ่งสร้างกระบวนการวิจัยและกลไกนำไปสู่การใช้ประโยชน์จริง จะเป็นขุมพลังหลักในการผลักดันอุตสาหกรรมไทย ให้เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน พร้อมรองรับโลกอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
คนที่ปรับตัวได้ก็จะอยู่รอดในธุรกิจนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามาใช้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเราด้วย ผู้ประกอบการที่สนใจนะครับว่าอุตสาหกรรม 4.0 คืออะไร อย่างแรกเลยคืออาจจะเข้ามาประเมินก่อนก็ได้ ประเมินว่าตอนนี้เนี่ยท่านอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่า Index ของท่านเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเริ่มต้นการไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ได้อย่างง่ายดายครับ